พอเห็นภาพไหมครับทั้งหมดของวันนี้ ได้อะไรกันบ้างครับ วันนี้สรุปสรุปกันมาให้ให้ฟังนิดนึงครับ โอ้ยตอบกันเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวผมสรุปให้นะ
อาจารย์
เดี๋ยวผมจะกลายเป็นว่าผมจะสรุปให้นะ ถ้าสรุปให้กันเดี๋ยวจะไม่ได้ความรู้กันเนาะ
คือวันแรกวันแรกรู้สึกว่าวันแรกก็รู้สึกดีเหมือนกันนะคะอาจารย์ได้ได้ความรู้ดีเหมือนกันนะแต่สิ่งหลายอย่างที่เราบางทีเราเรานึกไม่ถึงแต่มันมีประโยชน์ต่อการลงทุนของเราพอสมควร
อืมผมชอบมากเลย
อะไรเงี้ยอย่างเทรนด์ธุรกิจอย่างเงี้ยแต่ก็เล่นเราก็เล่นเราก็ไม่ได้ดูเทรนด์ไม่ดู
ครับครับ
sector อะไรเงี้ยเขาเล่นอะไรเราก็ไปดูแค่ทรงกราฟอ้าวกราฟ sideway แต่ถ้าหากว่าเราไปเล่นในเทรนด์ที่ธุรกิจคือตลาดเขาไม่เล่นเราก็รอนานเราก็เอาเงินไปจมอยู่แทนที่เราจะไปเล่น
อืม ครับ ครับ ใช่ใช่
sector ที่เขาเล่นเราก็ได้เงินเลยซื้อง่ายขายคล่อง
ครับ อ่าใช่ครับใช่ครับ
เราก็เอาเงินไปจมอยู่ตรงนั้นมันเสียโอกาสพอสมควรค่ะ
ครับ อ่าใช่ใช่ผมชอบคำว่าผมชอบคำว่าเสียเอ่อเสียโอกาสนะครับแต่ว่าบางทีเราต้องเข้าใจเหมือนเหมือนเหมือนที่พี่พูดมาเหมือนกลุ่ม วี จี ไอ ณตอนนั้นนะที่นักเรียนซื้อ ถามว่าผมซื้อไหมผมก็ซื้อนะตอนนั้นแต่ผมออก ผมเป็นคนที่แบบว่าเพราะว่าผมติด day กับติด run แต่นักเรียนทนไงผมบอกว่าเฮ้ย วี จี ไอ มันอาจจะยังไม่ได้กลุ่มที่ว่าตอนนั้นมันยังไม่ได้มีกระแสเปิดเมืองแบบชัดเจนเข้ามาเมื่อไหร่แต่บอกแต่นักเรียนทนบอกว่า ครูครูต้นมันจะเป็นเปิดเมืองแล้วเปิดเมืองเออผมบอกเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวผมดูตัวอื่นอยู่นะครับเขาก็ทนจนแบบว่าเฮ้ย โฆษณามันมาเปิดเมืองปุ๊บโคเปิดเมืองปุ๊บเห็นไหมครับก่อนเปิดเมืองมันก็เล่นไปก่อนแล้ว นะครับ มันก็เล่นไปก่อนละเพราะว่าเขาต้องได้ในจุดที่เขาทนนะครับก่อนเปิดเมืองเนี่ยผมผมว่าเข้าตรงจุดนี้แหละแล้วผมก็รอไม่กี่วันผมผมไม่เอาละนักเรียนมาเข้าต่อจากผมเนี่ยนะครับเข้าต่อจากผมปุ๊บเขาเขาบอกว่าเฮ้ยไปละ ไปแล้วครูต้นเออถ้าซื้อตาม sector มันก็ง่ายดีเนาะเออผมว่าเออมันมันก็ประมาณนี้แหละแต่ผมอยากติดกับว่า อย่าติดคำว่าง่ายเลยเราต้องดูก่อนว่าการเปิดเมืองเนี่ยเป็นการเปิดเมืองตามกระแสหรือการเปิดเมืองชั่วคราว เพราะว่าตรงนี้เราต้องเข้าใจนะครับตรงตรงนี้เราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะครับความละเอียดอ่อนของตรงนี้คืออะไรตรงชุดนี้ขึ้นมานะครับ การเปิดเมืองนะครับยังไม่ได้เปิดเมืองขึ้นมาจากแท้จริง ต้องเข้าใจนะครับโฆษณาตรงนี้นะครับคนยังไม่ได้มาเดินเพ่นพ่านหรือการโฆษณาที่เขาจะได้ตรงนี้นะครับกราฟพวกนี้ชุดนี้นะครับจะเป็นกราฟพวกกราฟอนาคตเขาเก็งกำไรในอนาคตเขาหวังว่าอนาคตจะเกิดขึ้นนะครับเขาก็เลยทำขึ้นมาก่อนเพราะว่าเปิดเมืองมาปุ๊บค่าโฆษณามาค่าโฆษณามาปุ๊บกราฟดันอ่ากราฟดันขึ้นไปปุ๊บถามว่าแนวโน้มดันได้ไหมอ่าดันดันไปต่อได้ไหมดันไปต่อได้กระแสกระแสสังคมมาดันไปต่อได้แต่จะสุดที่เท่าไหร่อ่าสมมติสุดที่เท่านี้แต่อยู่ดีๆบอกว่าโควิดมาเพิ่มขึ้นหรือว่าอะไรมากขึ้นอาจจะมีการที่แบบว่า ยังไม่ชัดเจนว่าจะล็อกดาวน์ใหม่หรือไม่ล็อกดาวน์ใหม่อ่ะกราฟอาจจะกลับลงมาตรงนี้นะครับก็ต้องตามดูว่าเราเล่นนะครับในในจังหวะที่อะไรที่ฉาบฉวยด้วยหรือเปล่านะครับกระแสพวกนี้นะครับก็จะเป็นกระแสกลุ่มที่โอเคเปิดเมือง สื่อข่าวกระแสสังคมเป็นอะไรที่ฉาบฉวยเราต้องดูนะครับไม่ใช่ว่าเฮ้ย ตะบี้ตะบันตะบี้ตะบันแบบว่าไม่ดูเลยไม่ได้นะครับมันมันไม่ใช่มันไม่ใช่กระเอ่อตัวหลักอย่างเช่นตัวหลักอย่างนี้ผมผมต้องตอบตามตรงคือตัวหลักคืออะไรเหมือนกลุ่มโลจิสติกยังเป็นตัวหลักกระแสอยู่ยังไปต่อเรื่อยๆชิปอิเล็กทรอนิกส์ยังตัวไหนอีกอะ กระแสเปิดเมืองที่ที่ยังดัน เอ่อที่ยังดันแล้วเป็นชิปอิเล็กทรอนิกส์ยังไปได้อยู่ละอ่ะข่าวตรงชุดนี้ก็ยังอ่าตรงจุดนี้นะครับก็ก็ยังมีแนวโน้มยังทรงสวยแล้วก็ยังมามาอย่างนี้ได้อยู่นะครับตรงนี้เล่นเปิดเมืองแต่ทำย่อลงมาละพอพอจบปุ๊บนะครับจบแล้วย่อลงมาตรงนี้คืออะไรปิด นะครับปิดมือเอ่อช่วงเขาเรียกว่าอะไรอ่ะปิดเมืองนะครับเอ่อคอมเซเว่นก็ขายพวก อิเล็กทรอนิกส์ พอปิดปุ๊บเริ่มเริ่มซาซาพอปิดเริ่มซาซาอ่ะตอนนี้มาเล่นแบบกลุ่มอะไรวะกลุ่มเปิดเมืองใหม่ก็ดันขึ้นไปอยู่อ่ากลุ่มหมดเปิดเมืองใหม่ขึ้นไปอยู่แต่ตัวไหนล่ะที่แบบว่าโอ้โหสู้สู้กันเห็นเห็นนี้ยังได้ชัดได้ชัดนะครับก็เป็นกลุ่มที่ที่ผมบอกกราฟมันก็จะบอกได้ว่าเห็นชัดอ่าเห็นไหมครับส่งกราฟก็จะบอกก่อนเลยชัดเจนว่าเฮ้ยตัวนี้ยังสู้เซตอยู่นะ สู้ไม่สนใจเซตดีกว่าคือแยกออกมาแยกออกมานะครับพอเห็นภาพไหมครับพอเห็นภาพไหมครับในในในตรงนี้นะครับ มีคำถามไหมครับมีคำถามไหม เข้าใจกันหมดเลย นักเรียนเก่งทุกคนเลยเนี่ย นะ นะครับเก่งทุกคน <laughs> บางทีผมอาจจะยืดเวลาไปหน่อยเนาะผมอยากให้ได้ความรู้กันเพราะผมเต็มที่นะนะครับอยากให้ได้แบบไปเขาเรียกว่าอะไรอ่ะได้เงินในตลาดเออมีชุดความรู้ในตลาดหุ้นกันแล้วก็ได้เงินในตลาดหุ้นกันนะครับอย่าเอาเงินไปโยนหรือว่าทิ้งกันนะทิ้งกันลงไปในนั้นเลยง่ายๆเลยนะครับอย่างนี้นะครับผมขอฝากการบ้านไว้เนาะ กลุ่ม sector แน่นอนอยู่แล้วนะครับกลุ่ม sector นะครับลองไปดูนะครับอาทิตย์อาทิตย์หน้านะครับมาบอกผมหน่อยว่าเฮ้ย มีกลุ่ม sector ไหนนะครับอาทิตย์หน้าที่มีแนวโน้ม เอ่อเราสามารถเล่นกันไปต่อได้แล้วเรามาแชร์กันนะครับผมนะครับ
ก็คือว่าวันวันวันศุกร์อ่าปลายสัปดาห์ก่อนที่เราจะเรียนวันเสาร์ใช่ไหมคะก็ให้เอาเอาการบ้านของวันศุกร์มาตอบใช่ไหมคะอาจารย์
อันนี้พอ ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับถูกต้องครับเอาการบ้านของวันศุกร์มาตอบครับไม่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 นี่เพราะว่าจริงๆแล้ว sector อ่ะมันก็ยังคาบเกี่ยวกันอยู่แหละนะครับเอาของวันศุกร์มาตอบได้เลยครับผม นะครับ
ก็คงน่าจะเป็น
ตรงจุดนี้
sector เดิมๆนะมั้ง
อ่ามันก็จะ มันจะไม่หนีเดิมมากเนาะตามที่ผมคุยแหละมันจะไม่หนีเดิมบ้างแต่บางที มันจะมีกลุ่มที่แบบชัดโดดกัน
เปลี่ยนบ้างสลับกันเล่นบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ชัดโดดกันขึ้นมาเลยนะครับบางบางบางกลุ่มเนี่ยมันชัดโดดกันขึ้นมาเลยอย่างเช่นอย่างเงี้ยวันอ่าเอาง่ายๆนะครับทรงตัวเฮ้ยกลุ่มแบงก์ อาทิตย์ที่อาทิตย์ที่แล้วดันกันขึ้นมาเต็มไปหมดเลยแต่พอมาถึงอ่าอาทิตย์ที่เราจะเรียนเรียนกันเฮ้ยกลุ่มแบงก์อาจจะเงียบไปแล้วก็ได้กลุ่มกลุ่มกลุ่ม financial เอ่ออาจจะเงียบไปแล้วเพราะมันเล่นไปก่อนอาทิตย์หน้าอาทิตย์ที่จะเกิดขึ้นแล้วอ่าแล้วอาจจะเป็นกลุ่มแบบว่าเฮ้ยตัวกลางตัวย่อยอะไรอย่างนี้มันอาจจะเกิดขึ้นได้นะครับหลังนั้นเราก็มาคุยกันเนาะอ่าแปลว่าที่ต้องทำความเข้าใจเนาะคลาสแล้วคลาสเนี้ย sector เนาะกับ Market Cap เป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลยนะ เป็นเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลยสำหรับผมเพราะว่ามันจะทำให้เรารู้เลยว่าเราเล่น Day เราเล่น Run เราเล่น วี ไอ อ่าพอเราเลือกเสร็จแล้วปุ๊บอ่ามาเป็นเกี่ยวกับกลุ่ม sector พอเลือก sector เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยการเลือกหุ้นเนี่ยก็จะมีความชัดเจนมากขึ้นนะครับผม เราก็ตอบอ่าเราก็ตอบกันมาแปลว่าแปลว่าเอ่อคลาสนี้เราเลือกได้ละเราเลือกหุ้นได้อย่างคร่าวๆแล้วนะครับและส่วนเข้าหุ้นหรือขายหุ้นเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งอ่านะครับพี่ครับวันนี้ได้การทำการบ้านไปแล้วนะนะครับ
ค่ะ